สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมก่อนนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ เรทราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นของเดนไอนะคะ ซึ่งโอเค เสียเงินไปแล้วนะฮะ เสียตังค่าชุดไปแล้ว อ่ะเรามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรให้เรากันบ้างนะคะ ก็มีใบขยายช่องที่ลดราคานะคะ จาก แปดสิบ บาทเหลือแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้ตัวละครก็ขยายให้เป็น สามสิบแปด ช่องแล้วนะคะ จาก สามสิบห้า ช่องนะ อ่ะ แล้วก็ มีใบสร้างตัวละครซีซั่นเข้ามา อันนี้คือเผื่อใครไม่ได้ดู patch อัปเดตนะคะ คือเขาวันนี้เขาแจกใบเอ่อตั๋วซีซั่นใหม่ให้ทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเพิ่มหลังจากแบบได้ได้ตั๋วฟรีแล้ว แล้วเกิดแบบเอ้ยอยากยังอยากเล่นอีก อยากสร้างเพิ่มอีก อยากจะเก็บของรางวัลอีก เขาก็เลยให้ตัวนี้มา ก็คือคุณต้องเสียตังค์ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อได้ เอ่อตระกูลละหนึ่งครั้ง แต่ว่าเอาง่ายๆคือมันรีทุกๆวันที่หนึ่งของทุกเดือน ก็คือซื้อได้เดือนละหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเรา stack ของตั๋วซีซั่นเนี่ยได้แค่ห้าครั้งนะ ก็คือได้สูงสุดห้าใบ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เคลียร์ไปเคลียร์ซะ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะไม่สามารถมีใบที่หกได้นะคะ โอเค ต่อไป เอ่อ ชุด Dead Eye นะคะ มาพร้อมกันหมดเลย ก็คือเอาชุดใหม่ๆเข้ามาให้ ซึ่งแบบปรับให้นางใส่ได้ก็จะมีชุดประจำตัวนางเลยคือชุดดูดวลปืนเที่ยง <laughs> ใครเป็นคนคิดชื่อวะเนี่ยโอเค แต่ว่าชุดดวลปืนเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ก็คือชุดประจำตัวของนางเนาะ ปิดผ้าคลุมก็อย่างที่หลายๆคนอาจจะเห็นไปแล้ว แต่ใครยังไม่ได้เห็นก็จะเซ็กซี่หน่อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อ่ะ ก็คือ เป็นอย่างนี้ ส่วนตัวชอบทั้งสองแบบ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ซึ่งก็จะมีอาวุธมาให้ทั้งหมดสามอันเลย ก็จะอยู่ที่ราคาแปดร้อยบาท แต่ถ้าใครแบบไม่ได้อยากได้อาวุธเออไม่อยากได้บาซูก้านางหรืออะไรเงี้ย ก็ลองดูมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ว่าจะเอาแค่ชุดอย่างเดียวไหมหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ เออชุดที่เนทไอใส่ได้เลย ก็จะมีชุดเมเมโมเมเมนโตโมรี หรือว่าชุดแม่ชีนะคะ ชุดพักเรียนพิเศษ ชุดกุหลาบดำ ชุดอะคาเดเมีย ชุดรูเซียนบองนะคะ แล้วก็ชุดคาเทียนนะคะ ชุดละห้าร้อยบาทนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็คือเข้ามาเลยโดยที่แบบขายถาวรให้เอ่อให้กับ เดดอาย เลยนะคะ ต่อไปจุดเริ่มต้นของเสียงปืนนะคะ เป็นแพ็กเกจเนาะราคาแปดร้อยสี่สิบหกบาท ก็จะได้รับกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมไปหนึ่งกล่อง แล้วก็เป็นเอ่อสามารถเลือกได้ว่าจะเอากระเป๋าสิบหกช่อง ไม่ใช่สิบหกสิเนี่ย มันต้องเป็นเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบสองเออเพราะมันสองอันอะเป็นกระเป๋าสิบหกช่องสองอันอะแล้วก็แต่เข่าไม้ในตำนานหนึ่งอันนะคะ หรือว่าเมดสองตัว อันนี้ต้องเลือกนะ ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือเหมือนซื้อชุดแถมของอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปแพ็กเกจส่งท้ายปีสองห้าหกเจ็ดนะจ๊ะราคาหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เอ่อจะมีกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมสามกล่อง มีความทรงจำของช่างหนึ่งร้อยยี่สิบอัน มีกล่องเลือกชุดปีสองห้าหกเจ็ดหนึ่งกล่องนะคะ เปลสแต็กร้อยห้าสิบอืม คุ้มอยู่ แต่ก็นั่นแหละ แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ ต่อไปกล่องร้อยวิทยาของช่างตีเหล็กห้าสิบอัน ราคาสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาท โห โหดมากเกาะเซตนี้ ก็ไปสุ่มอ่ะ มันเป็นมันมันไม่เชิงกล่องสุ่มอ่ะ มันก็คือเหมือนมันสุ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราคือยังไงก็ได้ของ แต่แค่ว่าจะได้อะไรเท่านั้นเองเนาะ อืม ต่อไปตัวเลือกแห่งโชคปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ ราคาหกร้อยบาท ก็มีกล่องจุ่มมาให้นะฮะ เป็นกล่องจุ่มการผจญภัยน่าพิศวงสิบกล่องกับกล่องตะการตาห้ากล่องนะคะ ซึ่ง เอ่อ กล่องพิศวงอ่ะ ของรางวัลดีสุดจะเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมสิบกล่องนะคะ แล้วก็หินคอน สามพัน อัน วี พี สามสิบวันประมาณนี้ ส่วนต่ำสุดมันจะเป็นหินคอนห้าสิบค่ะ ส่วนไอ้ห้ากล่องเนี่ยหินต่ำสุดมันจะเป็นหินคอนร้อยอันนะคะ คือของรางวัลต่ำมันอ่ะจะดีกว่าพิศวงมันเลยให้แค่ห้ากล่องไง แต่ว่าของรางวัลดีสุดเนี่ยจะเป็นพวกกล่องอาวุธชุดพรีเมียมหนึ่งกล่องสิบกล่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่มีคอนสามพันนะคะ ไม่มี วี พี ด้วย อืม มี วี พี แค่เจ็ดวัน อันนี้ก็ต้องลองเลือกดูว่าชอบแบบไหนหรือลองดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง แล้วก็อันไหนเราถูกใจเนาะ ก็คือเพราะว่าเราต้องเลือกอ่ะนะ เลือกได้สองอันนะคะ ก็เท่ากับว่า เออเลือกผสมก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปตัวเลือกแห่งโชคสองห้าหกเจ็ดแบบที่สอง เอาง่ายๆคือกล่องจุ่มนะคะ กล่องจุ่มแต่ละแบบเอามามัดรวมขายให้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอันไหนแบบไหนนะคะ ราคาหกร้อยหกสิบบาท นี้เป็นแบบที่สามอันนี้เป็นหินคอนล้วนๆเลย เป็นห่อสุ่มหินคอนนะคะ ในราคาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท แล้วก็ตัวเลือกชุดปีสองห้าหกเจ็ดอันที่หนึ่งนะคะ ลดราคาให้เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เลือกได้สองชุดค่ะ เลือกซ้ำได้ก็ เอ่อ ถ้าเอาง่ายๆนะ ถ้าชุดไหนเดทไอยังใส่ไม่ได้อะกดไปแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือใส่ไม่ได้ค่ะ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย ซึ่งเซตแรกนะอ่ะเซตแรกนะคะ มีชุดเซเลนเทียคาเดเมียกุหลาบดำชุดโพเอตชุดเอลเดอร์วูดชุดเซเรน ชุดกระต่ายขาวขนปุยนะคะ ชุดเอลเดอร์วูดนี่คือของผู้ชายนะ แล้วก็สุดยอดชุดแห่งปี สองห้าหกเจ็ด อันที่สองนะคะ ก็จะมีชุด ซี เอ รอชุดเมเมเมนโตโมรี ชุดราชินีกุหลาบ ชุดภาคเรียนพิเศษ ชุดเงาสนธยา ชุด บี ดี ไนน์ นะคะ แบบ N เอ้ยแบบบวกกับแบบธรรมดาเนาะ ถ้าใครจะซื้อหลายชุดแนะนำแพ็คเนี้ยมันคุ้มกว่านะคะ แต่ถ้าใครจะซื้อชุดเดียวก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน เออ ต่อไปกล่องเลือกใบเปลี่ยนทักษะสิบอันนะคะ ราคาสี่ร้อยยี่สิบบาท เอาไปเลยจุกๆ <laughs> ซึ่งข้างในเนี่ยเลือกได้ว่าจะเอาใบเปลี่ยนทักษะพาหนะหรือเอาใบเปลี่ยนทักษะสัตว์เลี้ยงหรือว่าเอาลูกแก้วของ ที อาร์ นะคะ ต่อไปน้องเมดสี่ตัวค่ะในราคาเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาท ก็แพ็กเกจชุดคูณสามนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท ได้รับกล่องเลือกชุดพรีเมียมไปเลยสามกล่อง แล้วก็เฟสแต็ก เออเลือกได้ว่าจะเอาเฟสแต็กหนึ่งร้อยสี่สิบหรือต้นกำเนิดการสะสมความมืดเจ็ดอันนะคะ แพ็กเกจชุดพรีเมียมแบบคูณสองนะคะ ราคาก็จะลดลงมาหน่อยเหลือ หนึ่งพันสี่สิบ บาท เลือกได้ว่าจะเอาหนึ่งร้อยสิบ เอ้ยเฟสแต็กหนึ่งร้อยสิบ หรือต้นกำเนิดการสะสมความมืดเรือนรางสี่อันนะคะ แล้วก็เป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมสองกล่อง แล้วก็ชุด บี ดี ไนน์ วนกลับมาขายให้แบบไม่ได้มัดรวมมากับท่าเต้นนะคะ ในราคาห้าร้อยบาท ถ้าใครอยากจะได้เนาะ แต่ว่าเรดไอยังใส่ไม่ได้นะคะ <laughs> โอเค แล้วก็เซ็ตรถม้าคีเอลล่านะคะ ราคาห้าร้อยสี่สิบหกบาท เครื่องม้าบริเซนสามร้อยแปดบาท ก็อันนี้ก็เป็นพวกเซ็ตของคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เครื่องรากรีชาสามร้อยแปดบาท เครื่องเรือนตกแต่งคริสต์มาสค่ะ ในราคาห้าร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าเหมาหมดก็ห้าร้อยเจ็ดสิบ จะซื้อจะซื้อแยกก็ได้ ลองเลือกดู แล้วก็ เครื่องประดับเดดไอนะคะ เข้ามาหลายอันเลย ใครชอบอันไหนอะไรยังไงก็มาสอยกันดูนะจ๊ะ เดดไอใส่แว่นอันไหนดี เอ้ยอย่าเพิ่งนอกเรื่องเดี๋ยวก่อน <laughs> ทับคลิปก่อน <laughs> โอเค แล้วก็ชุดชั้นในนะคะ ชุดชั้นในของเดดไอนะคะ เข้ามาให้นะคะ หลายชุดเลย ชุดเฉพาะไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนอันนี้ก็มันก็มีหลายอาชีพนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะซื้อชุดชั้นในอันไหนหรืออะไรยังไงนะคะ ชุดเฉพาะเหมือนจะไม่มีนะคะ โอเค แล้วก็พวกนี้ก็คือเหมือนจะพูดไปแล้วเนาะ ใช่ไหม น่าจะพูดไปแล้วนะ เออ แล้วก็วันนี้นะคะ ลดราคาเพิ่มเติมก็จะมี เอ่อ ลดราคาเซ็ตหมวดพาหนะอีกแล้วเนาะ ซึ่งดีมาก แล้วก็หมวดก็คือพวกรงพวกสกินเรืออะไรอย่างเงี้ย ลดราคาให้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ลดราคาน้ำหนักกระเป๋าอะไรมันยังอยู่นะ ถ้าเผื่อใครจะซื้อนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ สำหรับร้านค้าเพิร์ล ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย